Are you ready?
สวัสดีครับไม้ริมทาง Channel นะครับวันนี้ผมจะมาทำการ ย้ายกระถางเจ้าต้นเศรษฐีวิลสันด่างนะฮะก็คือเราจะมีวิธีการอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับต้นเศรษฐีวิลสันด่างก่อนเลยนะฮะเศรษฐีวิลสันด่างเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งอยู่ในจำพวกเดียวกับพวกต้นเทพนิมิต หงสาวดี เศรษฐีเลื่อนทองอะไรพวกนี้นะฮะ ก็คืออยู่ในกลุ่มตระกูลนี้หมดเลยนะฮะก็มีหนึ่งตัวที่หลายคนยังแยกไม่ออกจากเศรษฐีวิลสันด่างก็คือต้นหงสาบราซิลและหงสามอร็อกโกนะฮะสองตัวนี้จะมีความคล้ายกับ เศรษฐีวิลสันด่างมากฮะแต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆเขาจะมีความแตกต่างอยู่เยอะพอสมควรนะครับยังไงให้ลองไปศึกษาดูก่อนนะครับก่อนที่จะโดนหลอกซื้อหรือว่าอะไรแบบนี้นะฮะตอนนี้เราจะ เริ่มการย้ายกระถางเจ้าต้นเศรษฐีวิลสันด่างกันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มการย้ายกระถางเจ้าต้นเศรษฐีวิลสันด่างต้นนี้เลยนะครับก่อนอื่นเราต้องเอาเขาออกจากกระถางเก่าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขุดเขาขึ้นมาดูก่อนนะ ถ้าสามารถ เหมือนเขาไม่ได้มาจากกอนี้นะครับเหมือนเขาจะมีกออยู่ข้างล่าง ผมจะตัดง่าวเขาตรงนี้ประมาณตรงนี้เลยนะครับเลือกที่จะตัดง่าวเขาบริเวณนี้นะครับเพื่อที่ ให้เขามีเวลาเราย้ายกระถางไปเขายังมีราก หากินเขาจะได้ไม่เฉานะฮะ ระวังไว้ครับยางเขามีความขันอยู่นะครับ ก็ได้มาในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำการย้ายกระถางของเขาเลยนะครับ ส่วนอันนี้เราก็ใส่ไว้อย่างเก่านะครับเดี๋ยวเผื่อเขา ออกลูกออกหลานอีกทีนึงนะครับ ปล่อยเขาได้ขยายพันธุ์ต่ออีกทีนะครับในนี้ ก่อนอื่นเราจะมาผสมดินให้กับเจ้าต้นเศรษฐีวิลสันด่างก่อนนะครับ ก็ขั้นตอนแรกผมจะ ใส่เป็นดินถุงนะเป็นดินผสมกับมูลไส้เดือนนะฮะ เราจะใส่ไปประมาณ 50% แล้วก็เป็น กากมะพร้าวสับอีก 50% นะครับ กะเอาให้ได้ประมาณ 50-50 นะครับ จากนั้นก็ผสมคนให้เข้ากันครับ ต่อมาเราจะรองก้นด้วยโฟมนะฮะ และกากมะพร้าวสับนะครับ เราจะเพิ่ม อากาศออกซิเจนเข้าไปในกระถางนะด้วยการใช้โฟมนะครับ และเราจะเพิ่มความชื้นด้วยการใส่กากมะพร้าวสับรองกระถางไปนะครับ เนี่ยประมาณนี้ จากนั้นก็ใช้ดินที่เราผสม ใส่ตามไปได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้น ต่อมาให้เรา วางต้นที่เรา ปลูกได้มานะวางลงไปเลยครับ การเลือกกระถางให้เราเลือกกระถางที่เราคิดว่ารากของเขาพอหากินได้นะครับ ไม่ใช่เลือกกระถางที่เล็กเกินไปหรือว่าใหญ่เกินไปนะครับ สิ่งนี้จะทำให้ ต้นไม้ เจริญเติบโตได้ช้านะฮะการเลือกกระถางก็มีส่วนนะครับ ผมจะย้ำกับเรื่องนี้เสมอนะฮะ กดให้แน่นนะครับ เพื่อให้รากเขา ทำความรู้จักกับดินได้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าดินแน่น เขาจะทำการฟื้นตัวได้เร็วครับ อันนี้สำคัญนะครับ กดให้แน่นนะครับ เขาจะฟื้นตัวเร็วครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เรารดน้ำได้เลยครับ รดน้ำให้น้ำทะลุกระถางนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ส่วนใครจะเอาต้นไม้ไปอบหรือไม่อบนั้นก็ ทำได้นะฮะ ส่วนผมก็จะไม่อบนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะอบก็สามารถทำได้ครับ สามารถอบเข้าตู้อบได้เหมือนกันครับ ก็เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ หากมีข้อเสนอแนะ ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบคำถามครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ